ที่ part นี้นะครับ ก็จะเป็นเบรกเลย นะครับประมาณกี่นาที
สิบห้านาทีค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมฝากทางน้องนี่ต่อก็เดี๋ยวมาเจอกันหลังเบรกสำหรับส่วนตัวผมนะครับเดี๋ยวผมมาไล่สไลด์ต่อให้นิดนึงแล้วช่วงบ่ายจะได้ไปเวิร์กช็อปกันต่อนะครับ
ค่ะช่วงนี้ก็ขอ ฟังดูเหมือนอยู่มหาลัยปีสี่ดีแต่เปล่า หมายถึงอาวุโสไปแล้วอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปจังหวัดที่มีรอเรือเท่านั้นก็เล่นท่านรองขาจังหวัดยะลาไม่ใช่นะคะอย่าลืมนะคะ ยะลารอลิงนะคะไม่ใช่รอเรือหนูจำได้ <laughs> ห้ามนะคะห้ามเติมรอเรือเองเด็ดขาดใครบอกว่าขอนแก่นหนองคายห้ามเด็ดจังหวัดที่มีรอเรือท่านไหนจะตอบคะ ราชบุรีค่ะระยองค่ะ เชียงรายระนองระนองนะ สุพรรณบุรี พระ อะไรนะคะ สมุทรสงคราม กาญจนบุรีนับหนึ่งกาญจนบุรีนับสองกาญจนบุรีนับ ตรังนับหนึ่งตรังนับสองตรังนับ สมุทรสาคร นับหนึ่งเพชรบูรณ์นับหนึ่งเพชรบูรณ์นับสองเพชรบูรณ์นับ อะไรนะคะ สมุทรปราการสมุทรสาครไปแล้วค่ะ อะไรนะคะ ประจวบคีรีขันธ์นับหนึ่งนับกระบี่ปราจีนไปแล้วค่ะกระบี่นับหนึ่งกระบี่นับสอง แพร่ไปแล้วค่ะนั่นไงบอกว่าขอนแก่นห้ามเติม ที่จบจากโรงเรียนไหนคะ คุณทิติพงศ์ พันคำค่ะบอกว่าจังหวัดขอนแก่น อ๋อได้รางวัลไปแล้วด้วยใช่ไหมคะงั้นยึดคืนค่ะฐานะตอบถูกนับหนึ่งยโสธรนับสอง บุรีรัมย์นราธิวาสนับหนึ่งนราธิวาสนับสอง อำนาจเจริญนับหนึ่งอำนาจเจริญนับสอง ศรีสะเกษบ้านเกิดใครยังไม่ได้งัดมารีบๆเลยค่ะศรีสะเกษนับหนึ่งศรีสะเกษนับสองศรีสะเกษนับ มหาสารคามไปแล้ว นครสวรรค์ สุราษฎร์ไปแล้วค่ะนครสวรรค์นับหนึ่งฉะเชิงเทรานับหนึ่งฉะเชิงเทรานับสองฉะเชิงเทรานับ พิจิตรนับหนึ่งพิจิตรนับสองพิจิตรนับ ศรีสะเกษไปแล้วค่ะ สุพรรณบุรีไปแล้วค่ะพิจิตรนับหนึ่งนับสองนับแพร่ไปแล้วค่ะพิจิตรนับ นับสามค่ะ ท่านค่ะ ใครเครียดเล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะอันนี้อีกหนึ่งชิ้น